แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวเฮลิคอปเตอร์ Bell สองร้อยหก J Trencher ปี สองพันยี่สิบห้า ฉบับแปลเป็นภาษาไทยอย่างมืออาชีพ ยินดีต้อนรับสู่การพาชมสุดพิเศษของหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่โดดเด่นและหรูหราที่สุดแห่งยุค Bell สองร้อยหก J Trencher รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาในสีดำเงางามจอดแสดงอย่างสง่างามภายในโชว์รูมหรูสุดพรีเมียม ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับทุกรายละเอียด มุมมองและนวัตกรรมของเฮลิคอปเตอร์ระดับตำนานลำนี้ ที่แสดงให้เห็นว่าเบลได้ยกระดับมาตรฐานขององค์การออกแบบ วิศวกรรมและความเป็นเลิศด้านการบินอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หลงใหลในอากาศยาน นักบินหรือผู้ที่ชื่นชอบงานออกแบบระดับสูง นี่คือประสบการณ์ที่คุณไม่ควรพลาด ทันทีที่คุณก้าวเข้าสู่โชว์รูมดวงตาของคุณจะจับจ้องไปยังตัวเครื่องสีดำเงางามของ J Trencher ราวกับอัญมณีเคลือบเงาเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและความทันสมัยสีดำที่ลึกและเงาวับสะท้อนแสงไฟจากเพดานโชว์รูมได้อย่างสวยงาม ตัวถังที่โค้งมนทุกมุมได้รับการออกแบบอย่างประณีตต่อทั้งในด้านความสวยงามและหลักอากาศพลศาสตร์ ทุกเส้นสายให้ความรู้สึกดุดันเรียบหรูและล้ำสมัยสะท้อนถึงแนวทางการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของเบล มุมมองจากด้านหน้าช่วยให้คุณเห็นถึงความแข็งแกร่งและความแม่นยำของ J Trencher ได้อย่างชัดเจนด้านหน้ามีรูปร่างที่เพรียวลมกระจกหน้าห้องนักบินสีดำสนิทกลมกลืนกับตัวเครื่องอย่างไร้รอยต่อ แกนใบพัดหลักยื่นขึ้นอย่างมั่นคง พร้อมใบพัดคอมโพสิตรุ่นใหม่ที่ให้แรงยกดีขึ้น เสียงเบาลงและควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยมชุดล้อจอดถูกออกแบบให้แข็งแรงและสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ บ่งบอกถึงวิศวกรรมที่ผ่านการคิดมาอย่างถี่ถ้วนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อมองจากด้านหลังคุณจะเห็นบูมหางที่ยาวเรียบเชื่อมต่อไปยังแผนหางแนวตั้งและใบพัดหางซึ่งได้รับการออกแบบใหม่เพื่อประสิทธิภาพในการควบคุมที่แม่นยำและเสียงรบกวนที่น้อยลง ทุกส่วนของตัวเครื่องออกแบบเพื่อประสิทธิภาพไม่เกินความจำเป็นและสร้างความรู้สึกมั่นใจในด้านความปลอดภัยและความเสถียรในการบิน เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร ความประณีตและหรูหราเผยออกมาอย่างชัดเจน ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำคุณภาพสูงพร้อมตะเข็บเย็บประณีตและโฟมความหนาแน่นสูงให้ความสบายสูงสุด การจัดวางภายในรองรับได้ทั้งการใช้งานเชิงธุรกิจ งานกู้ภัยหรืองานส่วนตัวเบาะกว้างนั่งสบายพื้นที่วางขากว้างขวางและหน้าต่างพาโนรามาช่วยให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินกับทัศนียภาพในระหว่างการบิน ห้องนักบินคือไฮไลท์สำคัญอีกจุด เมื่อนักบินนั่งประจำตำแหน่งจะพบกับหน้าจอดิจิทัลอัจฉริยะที่ให้ข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์ระบบสัมผัสที่ใช้งานง่ายและแผงควบคุมที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ทุกอย่างภายในห้องนักบินได้รับการวางตำแหน่งอย่างแม่นยำ ช่วยให้ควบคุมเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย แม้แต่รายละเอียดเล็กน้อยภายในห้องโดยสารก็ถูกออกแบบมาอย่างรอบคอบ ไฟส่องสว่างแบบ Ambient Lighting ปรับระดับตามช่วงเวลาและสภาพแวดล้อมได้อัตโนมัติ ระบบเก็บเสียงรบกวนช่วยให้ภายในเงียบสงบ วัสดุที่เลือกใช้เช่นคาร์บอนไฟเบอร์อลูมิเนียมขัดเงาและหนังพรีเมียมสะท้อนความใส่ใจในคุณภาพและความงามของงานฝีมือ ด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัย J-Ranger รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ประสิทธิภาพสูง ที่ให้กำลังแรงประหยัดเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมระบบ เอฟ เอ ดี อี ซี Full Authority Digital Engine Control ช่วยควบคุมเครื่องยนต์ให้ทำงานอย่างเสถียรและปลอดภัย โครงสร้างของตัวเครื่องได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้น โดยไม่เพิ่มน้ำหนักเกินจำเป็นเสริมสร้างความมั่นใจทั้งต่อนักบินและผู้โดยสาร มุมมองจากนักบินเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มอบการควบคุมที่แม่นยำ บินได้นุ่มนวลและตอบสนองไวไม่ว่าจะบินในเขตเมืองหรือพื้นที่ห่างไกล เจ้า J-Ranger ก็พร้อมตอบสนองทุกการควบคุมอย่างลงตัว เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มอบความมั่นใจในทุกสภาพอากาศ เมื่อชมจากภายนอกอีกครั้งภายใต้แสงไฟโชว์รูมหรู พื้นหินอ่อนสะท้อนเงาของเครื่องบินอย่างสง่างาม ผนังกระจกใสรอบด้านเพิ่มความทันสมัย และแสงไฟที่จัดวางมาอย่างดีช่วยขับเน้นรูปร่างและดีไซน์ของเครื่องบินให้ดูราวกับผลงานศิลปะที่จัดแสดงอยู่ เบล สองร้อยหก J-Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า สีดำคือตัวแทนขององค์การผสมผสานระหว่างมรดกทางการบินและนวัตกรรมแห่งอนาคต เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งประสิทธิภาพ ความหรูหราเทคโนโลยีและความปลอดภัยได้อย่างครบถ้วนในแพลตฟอร์มเดียว หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเรา และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์พิเศษเกี่ยวกับโลกการบินในครั้งต่อไป ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างว่าอะไรใน Jet Ranger ลำนี้ที่คุณชื่นชอบมากที่สุดแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยและบินอย่างมีแรงบันดาลใจครับ